เป็นไรพี่ป๋า เป็นไรเพื่อน นั่นนะ
ไม่ได้ไปครับคนดูไม่ได้ไปครับ
ดูพี่เต้หน่อยพี่เต้พักผ่อนอยู่ครับทุกคนพี่เต้พักผ่อนอยู่ครับ
ขอเลขหน่อยครับเลขอะไรครับพี่
วันนี้หวยออก เอาเลขบัญชีไปก่อนได้ไหม หน้าหีมอง
วันนี้ไปไหนกันแข่งครับ
ตอนหนึ่งจบไปแล้ว
ขอสองตัวพี่
อ๋อ
ผมใส่เลข8ไปเติมเอาเองครับ
รู้ไหมมันเสียเวลาเพราะอะไร ไอเนี่ยมันเสียเวลาเพราะไอ้อาที่มันติดย้อนติดอดีตบ้าอะไรของมันไม่รู้ตั้งชั่วโมง ลูมีแก้วม่วง
เลข8สวยครับ
ไม่ไม่ไม่
นี่คนดูดูเสื้อ เอ้ยมึงกินข้าวยัง
เสื้อตัวแข็งเลยตัวเนี้ย
เสื้อตัวนี้เสื้อตัวแข่งครับตัวนี้ครับเสื้อแข่ง
แข่งเจ็ดสีเลย
แข่งเจ็ดสีเลยครับ
เปิดประมูล
บ้า
<laughs> หยอกหยอก 185 87มาเลย 77
ประมูลไหมไม่ประมูลครับ
ผู้เล่นครับไม่ได้ประมูล
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้วนอ้วนยังไม่มาครับผมคิดถึงอ้วนอ่ะถ้าอ้วนมาฝากบอกคิดถึงด้วย ฝากบอกด้วย ว่าบังคิดถึงอ้วน คิดถึงอ้วนมากๆคิดถึงอ้วนทุก
ค่ะ
วันทุกวัน 6,000ไปขอเลย โอ้พี่ คิดถึงซอสครับคิดถึงมากครับคิดถึงเพื่อนผม
นี่นะมา
กี่โมงแล้วเพื่อนเดี๋ยวจะไปละหมาด
เที่ยง18
สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคนดูได้ยินเสียงผมไหมผมเอาโทรศัพท์ตั้งไว้อันเนี้ย กำลังครับเดี๋ยวจะไปครับเดี๋ยวจะไปละหมาดก่อนครับเดี๋ยวผมจะตั้งคนดูไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมไปละหมาด เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปแล้วครับ จะได้เวลาแล้ว เดี๋ยวผมตั้งคนดูไว้นี่นะแล้วผมไปละหมาดอ่ะ
อนิเมะก็มีนะเนี่ย
ระวังหานะครับทิ้งไว้ผมก็กลัวครับ
ละครก็มี
ไม่ได้ทิ้ง
ก็บอกแล้วว่าละครก็มี
นี่
ผมก็โอเคครับโอเคครับคิดถึงพี่ซอครับคิดถึงครับคิดถึงครับ
เมื่อกี้เสียงอะไรนะเจอเลย
คนดู ใช้ครีมตัวไหนดีครับผมเป็นสิวอะ
โอ้ใช้ครีมสิวค่ะ
นี่เรียกอ้วนเล่นเก่งใช่เหรอครับผมไม่ได้ดูเลย ผมถ้าเจออ้วนฝากบอกว่าบางคิดถึงนะคิดถึงอ้วน คิดถึงอ้วนทุกวันทุกวันคิดถึงอ้วนทุกวัน
แล้วหนูก็ยังไม่พ้นเรื่องนี้อยู่ดี นี่ไงพี่ดูบ้านเพื่อนแม่
ไปกับเขาคนเนี้ย
ผมคิดถึงอ้วนคิดถึงอ้วนมากๆครับคิดถึงอ้วน
ดูก็ยังไม่พ้นเรื่อง ไม่รู้จะดูอะไรอะไร
ผมคิดถึงอ้วนครับคิดถึงอ้วนน้องอ้วนผมอะ
ตามเวลาแล้ว
ผมคิดถึงน้องอ้วนผมครับ คิดถึงแฟนแล้วก็คิดถึงอ้วน
นุช
สวัสดีครับผม
ฮะ
อ้วนยังไม่มาครับ อ้วนยังไม่มาครับ ถ้าเจอที่เขาไปแข่งอะครับผมฝากบอกว่าบังคิดถึง
สมัยเลยทุกๆวันค่ะเอ้ยไม่ใช่ทุกๆปี เชื่อเถอะทุกๆปี
คนดู7,000โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกนาทีสองนาทีเดี๋ยวผมไปละหมาดก่อนเดี๋ยวผมตั้งคนดูไว้นี่แหละ เดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวผมมา ยังไม่ลงครับเดี๋ยวผมไปละหมาดแป๊บหนึ่ง ตั้งไว้ครับ ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งครับ สู้ๆครับถ้าคนไปทำงานก็สู้ๆครับ สู้ๆครับพี่สู้ๆครับ คนดูไล่อีกแล้ว ผมทานเรียบร้อยแล้วครับทานข้าวแล้วพี่ คนดูครับฝากดูไลฟ์ผมด้วยนะ ถ้าเจออ้วนถ้าเจออ้วนบอกว่าบังคิดถึงครับ คิดถึงอ้วนคิดถึงอ้วง คิดถึงอ้วนมากๆคิดถึงอ้วนทุก วันคิดถึงอ้วนทุกวัน ผมคิดถึงน้องผมมากผมคิดถึงน้องอ้วนผมมาก ผมละหมาดแป๊บนึงครับ คิดถึงซอสคิดถึงครับผมคิดถึง เดี๋ยวมาแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาแป๊บนึง
คลิปนี้เป็นไลฟ์ของน้องๆหมอนทองนะจ๊ะก็จะเป็นบังนุชทุกคนบังนุชไลฟ์อยู่หนีไปละหมาดเฉยทิ้ง